เซตงานข้างนอกมืดเลยเพื่อนๆ วันนี้ก็ซ่อมระบบน้ำมินิสเปรย์ในไร่หน่อไม้ฝรั่ง ก็เริ่มต้นให้น้ำในไร่หน่อไม้ฝรั่งแล้วหลังจากที่พักต้นมาระยะหนึ่งแล้ว วันนี้จะพูดเรื่องอะไรเหรอ วันนี้ตั้งใจจะพูดเรื่องนาข้าวเช่นเคยเพื่อนๆ เรื่องหน่อไม้ฝรั่งก็ทำไว้เยอะเนาะ แต่ว่ามันจะเป็นเนื้อหาเฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะเนาะ สมาชิกช่องเท่านั้น ส่วนเรื่องของนาข้าวก็จะเป็นยังเป็น Public นะ ทุกคนก็ยังสามารถเข้าถึงเนื้อหาได้อยู่ในบางส่วนนะ วันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ เกิดเขาเรียกว่าอะไรอะ มัน มันเอะใจ มันเอะใจครับพอดีน้องท่านหนึ่งทัก Messenger มาคุย บอกว่าอาจารย์ยาเพทิละคอเดี๋ยวนี้เขาใช้กันตั้งสี่ขวดสิบไร่ห้าขวดสิบไร่แล้วอาจารย์ตกเทรนแล้วไม่ทันเขาแล้วเดี๋ยวนี้ร้านค้าเขาเชียร์ต้องให้ใช้ตั้งสี่ขวดตั้งห้าขวดนู่นอาจารย์เออตกใจสิเพื่อนๆอยู่เฉยได้เลยตกใจ วันนี้ตั้งใจจะคุยเรื่องนี้แหละเพื่อนๆเพื่อนๆครับสองธาตุเจ้าปัญหาที่ผมไม่แน่ใจนะว่าผมคุยไปหรือยังนะสองธาตุเจ้าปัญหาสำหรับคนทำนานะถ้าใครสันนิษฐานถ้าใครวิเคราะห์ไม่ออกนี่ถือว่าไม่ใช่มืออาชีพนะผมใช้คำนี้เลยนะผมกล้าใช้คำนี้เลยว่าถ้าใครวิเคราะห์อาการที่เกิดขึ้นนี้แบบมั่วๆแล้วไม่ถูกเนี่ยผมถือว่าคนคนนี้ยังไม่เป็นมืออาชีพพอไอ้สองไอ้สองอาการที่มันเกิดขึ้นเป็นประจำประจำกับข้าวในช่วงตั้งแต่เล็กไปจนถึงข้าวให้ผลผลิตเลยนะเพื่อนๆคืออาการเพื่อนๆเคยสังเกตเห็นไหมว่าต้นข้าวเวลามันขึ้นน้ำมาหมดขึ้นน้ำขึ้นน้ำจากหลังจากที่เราใส่คุมเลนอ่ะคุมเลนเสร็จปุ๊บก็เอาน้ำใส่ใช่ไหมพอเอาน้ำใส่เสร็จปุ๊บอ่ะเราจะมักจะสังเกตเห็นต้นข้าวมันปิดตัวปิดตัวหนีน้ำใช่ไหมพอปิดตัวหนีน้ำปุ๊บช่วงระยะแรกอ่ะเราก็จะใส่ปุ๋ยรอบที่หนึ่งถูกไหมพอเราใส่ปุ๋ยไปโครมปุ๊บต้นข้าวก็จะเริ่มได้รับปุ๋ยก็จะเริ่มมีโครงสร้างคลอโรฟิลที่ค่อยๆเขียวขึ้นมาถูกไหมอันนี้คือสภาพข้าวที่ปกติครับเพื่อนๆแต่มันมีข้าวอยู่ลักษณะหนึ่งครับที่มันมีอาการคือจะเล่าให้เป็นเพื่อนๆเห็นภาพนะพอดีผมไม่ได้ถ่ายภาพไว้หรือถ้าเกิดว่าถ้าผมหาได้ผมก็จะขึ้น insert ไปพร้อมๆกับที่ผมบรรยายกันแล้วกันเพื่อนๆคืองี้อาการของข้าวเนี่ยมันจะมีลักษณะอาการเป็นใบออกจะเป็นสีขาวๆอยู่ช่วงปลายใบอ่ะหรือไม่ก็จะเป็นวงขาวๆอยู่บริเวณกลางใบอ่ะข้าวใครเคยมีปัญหาแบบนี้บ้างครับใครเคยทำข้าวใส่น้ำใส่ปุ๋ยไปแล้วมีอาการแบบนี้บ้างครับแล้วพอระยะเวลามันผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งอาการนี้มันจะหายไปเองเพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามันคืออะไรมันคืออะไรจำไว้นะครับเพื่อนๆครับอาการนี้คืออาการข้าวขาดแคลเซียมจำไว้นะครับอาการนี้คืออาการข้าวขาดแคลเซียมอาการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นทั่วทั้งผืนนานะเพื่อนๆนะแต่ก็ไม่แน่นะบางคน ที่รู้เท่าไม่ถึงการอาจจะทำให้ปัญหานี้มันมันเยอะมันอาจจะเป็นสองเท่าสามเท่าเลยก็ก็ว่าได้นะอาจเป็นไปได้ครับนะเขาเรียกว่าอาการข้าวหัวงอกนะอาการข้าวหัวงอกปลายใบมันจะเป็นงอกๆอ่ะแล้วก็เวลาใส่น้ำใส่ปุ๋ยไปปุ๊บมันก็ยังไม่เขียวนะมันก็จะเป็นใบบางๆเป็นใสๆขาวๆอ่ะออกสีขาวมันคนหัวงอกอ่ะอืมถึงแม้ว่าช่วงล่างมันจะเขียวนะแต่ช่วงปลายมันจะมีลักษณะเป็นดังที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลยนี่คืออาการข้าวขาดแคลเซียมโอเคเนาะที่นี่มาพูดถึงตอนมันโตบ้างส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะมันมักจะหายไปเองครับเพื่อนๆมันมักจะหายไปเองแต่ถ้ามันเกิดวิกฤตยังหนักเลยเนี่ยมันอาจยาวนานไปจนถึงข้าวตั้งท้องเลยนะครับอาการนี้นะระวังไว้นะครับเพื่อนๆเรื่องของแคลเซียมที่ข้าวขาดที่ส่งสัญญาณแบบนี้ออกมาคำถามคือทำไมมันถึงขัดผมเคยพูดหลายคลิปแล้วเพื่อนๆผู้ผลิตเขาไม่บอกเพื่อนๆเนี่ยไอสารคุมวัชพืชสารกำจัดวัชพืชในนาข้าวที่เราใช้กันอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยผมบอกแล้วไงว่าถ้ามันใช้พอดีผลข้างเคียงมันก็จะต่ำแต่ถ้าเราใช้แบบเกินพอดีนี่ไงอาการมันจะปรากฏอย่างเงี้ยเนี่ยปรากฏอย่างเงี้ยอย่างที่ผมอธิบายไปอย่างตอนต้นคลิปเลยเพื่อนๆก็คือปลายใบจะมีลักษณะขาวๆขาวๆซีดๆนะนิ่มๆด้วยนิ่มด้วยนะไม่แข็งไม่กร้านไม่หอนิ่มแบบนิ่มนิ่มจับดูนิ่มๆเลยนะนี่แหละคืออาการข้าวขาดแคลเซียมที่เกิดจากผลข้างเคียงของยาคุมและยาฆ่าวัชพืชในนาข้าวไม่ว่าจะเป็นคุมเลนไม่ว่าจะเป็นค่าเก็บรอบสองหรือไม่ว่าจะเป็นคุ้มค่ารอบสองอาการนี้มักเกิดขึ้นอ่ะยังไม่จบยังไม่จบครับเพื่อนๆผลข้างเคียงของยาคุมเนี่ยมันอาจรุนแรงและต่อเนื่องไปจนถึงข้าวออกรวงเลยแต่ส่วนใหญ่แล้วย้ำนะแต่ส่วนใหญ่แล้วช่วงที่ข้าวโตปกติแล้วเนี่ยอาการขาดแคลเซียมจะหายไปแต่อีกอาการหนึ่งจะแสดงออกมานั่นคืออาการขาดโบรอนข้าวของเพื่อนๆท่านไหนบ้างครับที่ออกรวงมาแล้วมีลักษณะปลายรวงเป็นแห้งเป็นลักษณะงอกๆขาวๆแบบไม่เขียวไม่เต็มเมล็ดนะครับข้าวของเพื่อนๆท่านไหนออกรวงมาเป็นแบบนี้บ้างครับของใครออกมาเป็นแบบนี้บ้างครับยกมือยกมือให้เพื่อนๆรู้ไว้นะครับว่านี่คืออาการของข้าวที่ขาดโบรอนย้ำนะครับคืออาการของข้าวที่ขาดโบรอนทีนี้ถ้าช่วงช่วงที่เรารู้จังหวะของสัญญาณที่มันส่งมานะเพื่อนๆถ้าเรารอจนอาการมันปรากฏเนี่ยมันไม่ทันแล้วมันไม่ทันแล้วกับการที่จะเยียวยารักษาเอาเป็นอย่างนี้เราตั้งหลักอย่างนี้เรารู้แล้วเนี่ยว่าเราใช้ยาคุมยาฆ่าในนาข้าวนะเพื่อนๆมันจะมีผลข้างเคียงเรื่องพวกนี้เยอะถูกไหมที่นี่สิ่งที่สำคัญแล้วมันขาดไม่ได้เลยโดยเฉพาะไอ้ฤดูนี้เนี่ยหนักเลยจำไว้นะเพื่อนๆนะแคลเซียมและโบรอนแล้วแคลเซียมโบรอนแบบไหนที่ได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดต้องเป็นแคลเซียมโบรอนที่อยู่ในกระบวนการผลิตที่อยู่ในรูปของคีเลตหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ อี ดี ที เอ เนาะถ้าพวกนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่า เมื่อเราทำละลายร่วมกับสารกลุ่มอื่น มันจะไม่สร้างปัญหาและอุปสรรคให้กับสารกลุ่มอื่นๆและมันก็ไม่สร้างปัญหาให้กับตัวมันเองเนาะเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาเราทำละลายสารเนี่ยมันมักจะตกตะกอนหรือมันมักจะจับตัวกับสารกลุ่มอื่นดังนั้นมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเลือกเอากลุ่มสาร อี ดี ที เอ มาใช้โอเคเนาะอันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องของแคลเซียมและโบรอนส่วนใหญ่ต้นข้าวเรานี่นะเพื่อนๆลักๆมักขาดธาตุสองตัวนี้แล้วเราสังเกตไม่ออกว่าอาการเนี่ยมันคืออะไรบางคนก็วิเคราะห์ไปว่าเชื้อราบ้างบางคนก็วิเคราะห์ไปโอ้สารพัดสารเพปัญหาเนี่ยวันนี้ผมสรุปจบให้เพื่อนๆในวันนี้เลยนะว่าถ้าปลายใบข้าวมีลักษณะขาวซีดช่วงปลายอ่ะช่วงปลายและขอบปลายอ่ะขาวซีดนั่นอ่ะช่วงเล็กไปจนถึงข้าวเริ่มแตกกอนะถ้ายังไม่หายนะนั่นแหละคืออาการของแคลเซียมมีปัญหาแต่ถ้าเป็นช่วงเล็กของข้าวที่มีอาการขัดโบรอนอย่างรุนแรงหรือหนักนะเพื่อนๆก็จะมีลักษณะอาการขาวเหมือนกันแต่ช่วงปลายใบขัดครับใบแบบมันจะแห้งๆยุบๆเลยครับเพื่อนๆยุบเหมือนโดนโดนน้ำร้อนลวกเลยยุบนิ่มๆเปื่อยๆเลยครับแต่ช่วงปลายก่อนมันจะยุบมันเป็นสีขาวอืมนี่คืออาการของมันจำมาให้ดีนะครับธาตุสองธาตุเนี่ยเป็นธาตุสองธาตุหลักที่นาข้าวที่เราทำกันอยู่ในบ้านเราสวนใหญ่ข้าวมักขาดคำถามต่อมาคือถ้าเราไม่อยากให้มันมีปัญหาส่งสัญญาณไปยังข้าวเราเราควรทำอย่างไรก็มีสองวิธีครับเพื่อนๆคือการใส่ ทางดินนะใส่ธาตุทางดินกับใส่ กับการฉีดพ่นมันก็มีอยู่สองแบบนี้แหละทีนี้มันมีอยู่วิธีหนึ่งครับนั่นไงพูดไปก็กลับมาเรื่องนี้อีกแล้วครับเพื่อนๆกลับมาเรื่องพื้นฐานที่เราไม่ต้องจ่ายเยอะจ่ายยิบจ่ายย่อยจ่ายมากจ่ายไม่จ่ายเพื่อฉีดจ่ายเพื่อหว่านแล้วเราจ่ายทีเดียวแล้วมันได้ยาวๆเลยครับเพื่อนๆนั่นคือมูลสัตว์เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับเห็นคุณนะประโยชน์ของมูลสัตว์ที่เราใส่ไหมครับมันมหาศาลมากเห็นไหมถ้าเพื่อนๆเติมไปยังเต็มที่เลยเนี่ยข้าวเราเนี่ยมันจะไม่มีอาการขัดแคลเซียมขัดโบรอนขัดเหล็กขัดทองแดงขัดสังกะสีขัดซิ่งเลยนี่คือ นี่คือเรื่องที่อยากจะให้เพื่อนๆตระหนักรู้กับเรื่องพวกนี้แต่ถ้าในกรณีของเพื่อนๆท่านไหนที่ทำไปแล้วแล้วปรากฏว่ามันเกิดปัญหาไอ้คันจะไปหว่านพวกมูลสัตว์ใส่มูลสัตว์มันไม่ทันละไม่ทันละวิกฤตแบบนี้เนี่ยใส่ทางดินก็ไม่ทันฉีดทางใบก็ไม่ทันแต่ตัวเลือกที่เหมาะสมและดีที่สุดก็คือการฉีดพ่นเหตุที่ต้องให้เพื่อนๆเลือกวิธีการฉีดพ่นเพราะอะไรมันเคลื่อนย้ายตัวเองบนต้นข้าวไม่ได้เราจึงจำเป็นต้องเลือกวิธีการฉีดพ่นแทนแล้วก็เรื่องของโบรอนโบรอนนี่ก็เหมือนกันคำถามอีกต่อมาก็คือว่าเออแล้วไอ้แคลเซียมโบรอนชนิดน้ำใช้ได้ไหมใช้ได้หมดครับเพื่อนๆไม่จำเป็นหรอกแต่ที่ผมพูดว่าที่อยู่ในรูปของคีเลตนั่นคือแคลเซียมกลุ่มคีเลตเนี่ยเป็นแคลเซียมในกลุ่มที่ผมยอมรับได้มากที่สุดส่วนไอ้กลุ่มอื่นน่ะผมไม่ไว้ใจหรอกไม่ไว้ใจโดยเฉพาะไอ้ที่ สำเร็จมาเลยนะผมไม่รู้หรอกว่าในนั้นอ่ะมันมีแค่แคลเซียมกับโบรอนจริงหรือเปล่าผมไม่รู้ว่ามันมีไนโตรผสมร่วมมาด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงก็ต้องดูเรื่องพวกนี้ไว้ด้วยครับเพื่อนๆบางทีอ่ะเราอาจจะไปเจอสารเคมีที่แฝงมาในกลุ่มพวกนี้แล้วมันก็จะทำให้เกิดผลข้างเคียงหลายเรื่องต่อไปอีกเดี๋ยวว่ามันเป็นปัญหาลูกโซ่เลยที่นี่แก้แล้วแก้อีกไม่จบไม่สิ้นกันสักทีอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะว่าอาการข้าวหัวงอกกับข้าวใบขาวนะใบปลายใบขาวไม่ใช่นอนใบขาวนะปลายใบขาวเป็นงอกอ่ะเป็นหยกๆอ่ะกับอาการรวงที่มันเป็นสีขาวๆอ่ะเวลาข้าวออกรวงมาแล้วปลายรวงมันจะมีลักษณะเป็นขาวๆรีบๆนั่นแหละส่วนใหญ่แล้วมาจากธาตุสองตัวหลักเลยก็คือแคลเซียมและโบรอนครับ